เรามาเข้าเรื่องที่คุณอัญชลีก่อนนะครับคุณอัญชลีเนี่ยจากข้อมูลที่ผมทราบมาก็คือไป พำนักทำงานนะครับอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับตั้งแต่ปี เอ่อหนึ่งเก้าเก้าแปด
ไปตั้งแต่ปีหนึ่ง ประมาณสักสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วตอนนั้นไปทำอะไรที่นั่นครับ
เอามาเอาก็ไปเป็นนักเรียนแล้วก็แต่งงานแล้วก็ทำงานให้กับทางบริษัทที่นี่ครอบครัวมีธุรกิจที่นี่แล้วก็ส่งของ วัสดุดิบกลับมาที่นี่ค่ะ
ก็คือไปกลับไปกลับอยู่ตรงนี้แต่ว่าพื้น
ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
หลักๆจะอยู่ที่นั่นพอเรียนจบก็ทำงานก็อยู่ที่นั่น
ค่ะ
นะครับใช้ชีวิตที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับก็ปกติดี
ปกติดีค่ะ
นะครับแต่วันหนึ่งเนี่ยมีคนบอกว่าในข้อมูลบอกว่าปวดตามข้อ
ค่ะอยู่ๆก็ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นแดงๆเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับอันนั้นเป็นตอนสักกี่ปีมาแล้ว
อืมอ่าตอนนี้ก็ประมาณประมาณสิบห้าปีแต่ยังไม่ทราบสาเหตุนะฮะจนกระทั่งเมื่อประมาณสักแปดปีเนี่ยก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
อ๋อ ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ค่ะใช่ค่ะ
อาการคืออะไรบ้างครับปวดตามข้อ
เอ่อปวดมากทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยค่ะ
ปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวดตามปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
โอ้อย่างนี้อยู่เมืองไทยก็ไม่ได้สิฮะ
ก็ต้องเขามีเขามีเสื้อ ยู วี อะค่ะใส่
อ๋อต้องใส่เสื้อแขนยาวที่กันรังแสงด้วย
ป้องกันแดด ใช่ค่ะ ค่ะ
เวลาจะกลับมาก็ต้องป้องกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหทรมานไหมฮะ
ก็ชินแล้วอะค่ะ
เป็นสิบกว่าปีเลยเป็นสิบกว่าปีอาจารย์ครับผมขออนุญาตขอความรู้หน่อยครับลูปัสชื่อนี้ผมก็เพิ่งเคยได้ยินมันโรคอะไรครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะลูปัสนี่ก็เป็นโรคที่แพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่งนะคะ โดยปกติเนี่ยร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ โดยปกติภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเขาจะจดจำได้ว่าอันไหนคือตัวเองอันไหนคือสิ่งแปลกปลอม
ครับ
อันนี้เป็นลักษณะภูมิคุ้มกันที่ปกตินะคะถ้าเชื้อโรคเข้าไปภูมิคุ้มกันจะ จำได้ว่านี่ไม่ใช่ของตัวเองเพราะฉะนั้นต้องจัดการทำลาย
อืม อือหือ
แต่ถ้าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันอีกชนิดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
ซึ่ง เขาจะจดจำไม่ได้ว่าอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมอันไหนคือตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาก็จะทำลายตัวเองด้วย
อืม
ทีนี้จะทำลายตัวเองที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็แสดงออกมาทางผิวหนังนะฮะ
ครับ
บางคนก็แสดงออกมากับระบบเลือด
อย่างปวดข้อนี่ก็เป็น
อ่าอันนี้ก็ไปที่ข้อ
อ่าฮะ
หรือไปที่ไตไปที่ปอดไปที่ ระบบประสาทก็มีอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนซึ่งจะไม่เหมือนกัน Systemic Lupus Erythematosus ที่เราเรียก เอส แอล อี หรือโรคพุ่มพวง
เออนั่นสิกำลังจะถาม
อันนั้นเป็นเป็นอาการขั้นท้ายๆแต่ของคุณอัญชลีนี่เข้าใจว่าอาการไม่ได้รุนแรงถึงขนาดนั้นเพราะว่าออกมาแค่ทางผิวหนังเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
butterfly butterfly rash คือเป็นผื่นปีกผีเสื้อนะคะพอเจอแดดปุ๊บก็จะขึ้นแดงเหมือนปีกผีเสื้อ
ผื่นแดง ครับครับ
นะคะ
ก็คือเป็นกลุ่มเดียวกับโรค เอส แอล อี
ค่ะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ได้รุนแรงถึงขั้นนั้นนะคะ
ยังไม่รุนแรงเท่า
ค่ะ ซึ่งโรคเนี้ยถ้าเจอแสงแดดอะไรขึ้นมาก็จะเป็นผื่นแดงเป็นจ้ำขึ้นมาตามผิวหนังคือจะไวต่อแสง
อืม
ยู วี นะคะเพราะฉะนั้นถึงคนที่เป็นก็มักจะต้องใส่เสื้อผ้าที่กัน
ใช่ค่ะ
ยู วี เอาไว้
ดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
เออก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินินนะคะที่ยานี้เป็นยาที่สำหรับคนที่เป็นมาลาเรียแต่เขาใช้รักษาโรคลูปัสได้ค่ะ
อืม คือทานไปแล้วไออาการปวดก็
มันก็โอหายไป
ก็ทุเลา
หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
ค่ะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ แล้วก็
อืม
ไม่ดีกับร่างกาย ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยมันเพราะมัน
อืม
ขั้นสุดท้ายผลข้างเคียงก็จะจะทำให้ตับเราเนี่ยถูกทำลายไป
ศึกษาแล้วคาดว่ามันจะอาจจะมีผลต่อตับ
แล้วก็ตาด้วยทั้งสองอย่าง
แล้วก็ตาด้วยก็เลยอยากจะหาทางออกอย่างอื่น
ฮะก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานมาประมาณปีกว่า
อืม เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจากหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้งหกเดือนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ถามหน่อยครับอาจารย์พิเชษครับว่า bim ไปทำอะไรในร่างกายคุณอัญชลีฮะ
ครับ
อาจารย์ลองให้คำตอบหน่อยนะฮะ
คือจริงๆ เอส แอล อี ลูปัสนะก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ครับ
การแพ้ภูมิตัวเองเกิดเกิดขึ้นเนื่องจากว่าในเม็ดเลือดขาวของเรา มี ที เอช สอง
ครับ
เยอะไป
เยอะไป
เยอะไป คือ ทีเอช
อ่าฮะ
สอง นี่เป็นสิ่งดีธรรมชาติถึงสร้างมานะครับ
ครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่น สารก่อภูมิแพ้หรือหนอนพยาธิที่เข้าสู่ร่างกาย
อืม
แต่เวลามีมากเกินไป
ครับ
อย่างของกรณีคุณอัญชลี มีมากเกินไป
ครับ
มันก็ไปจัดการกับตัวเองนะครับ
อืม
ก็เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเองขึ้นมา
คือไอ้มากหรือน้อยเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ไม่
ไปโดนเชื้อโรคหรือว่าเอ่อมีสิ่งเร้าอื่นๆขึ้นมา
ครับ
มัน
อาจจะอย่างกรณีเนี้ยส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากต้นตอของกรรมพันธุ์ นะครับ
อ่ามีส่วน จากกรรมพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าพอเป็นโรคนี้เออเกิดจากเชื้อโรคอะไรหรือเปล่านะครับโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยพฤติกรรมโรคบางโรคเกิดขึ้นได้โดยการสืบทอดทางพันธุกรรม
ครับ
นะครับ
แล้วเมื่อใช้แล้วกรณีคุณอัญชลี ผมมาใช้ตอนตอนต้นๆวิธีวิธีที่ผมบอกคุณอัญชลีไปก็คืออย่าเพิ่งหยุดยา
ครับ อืม
เพราะของเรามันไม่ใช่ยาของเราแค่เข้าไปแล้วปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
โดยการไปทำงานกับเม็ดเลือดขาวเนี่ย เพราะฉะนั้นขอให้ค่อยๆลดไปนะครับ
อืม ครับ
คุณอัญชลีก็ทำตามนั้นแล้วก็สามเดือนก็ลดยาได้นะครับ ก็ก็แสดงว่ามันมีการตอบรับที่ดี
อืมฮึ
ก็สรุปก็คือว่าแคปซูลที่คุณอัญชลีทานเข้าไปเนี่ยมันไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
ครับ
แล้วก็ลดไอที่ ที เอช สอง ที่มันเกินเกินไปเนี่ยให้กลับสู่สภาวะสมดุล
อืมฮึ อืมฮึ